สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ A Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมสิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับคนรักการเดินทาง คนชอบผจญภัยและคนที่ฝันอยากมีบ้านเคลื่อนที่ วันนี้เราจะมารีวิวแบบเต็มๆกับ Toyota Motorhome ปี 2026 รถบ้านที่ผสมผสานความน่าเชื่อถืออันเลื่องชื่อของ Toyota เข้ากับความสะดวกสบายสมัยใหม่เทคโนโลยีอัจฉริยะและสมรรถนะที่น่าประทับใจ ถ้าคุณเคยอยากได้รถบ้านที่ขับง่าย อยู่สบายและเชื่อถือได้รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์อย่างแท้จริง เริ่มจากภายนอก Toyota Motorhome ปี 2026 มาพร้อมดีไซน์ที่เรียบหรูทันสมัยและมีแรงต้านลมน้อยทำให้แตกต่างจากรถบ้านรุ่นเก่าๆที่ดูบล็อกชัดเจน Toyota ให้ความสำคัญทั้งด้านประสิทธิภาพและความสวยงาม ด้านหน้ามีกรอบกระจังหน้าที่ดูแข็งแรง โดดเด่นพร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่และไฟกลางวันให้ความรู้สึกมั่นใจบนท้องถนน เส้นสายตัวถังเรียบทำให้ลดแรงต้านลมและยังทำให้รถดูพรีเมียมเหมือนรถทัวร์ส่วนตัว ไม่ใช่แค่รถบ้านขนาดใหญ่กระจกมองข้างขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัย ส่วนแผงตัวถังด้านข้างเสริมความแข็งแรงสำหรับการเดินทางระยะไกล ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกคุณจะได้ล้ออัลลอยสวยๆแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคากันสาดไฟฟ้าไฟ LED ภายนอกสำหรับตั้งแคมป์และช่องเก็บของภายนอกที่กันน้ำและเข้าถึงง่าย ทุกองค์ประกอบของภายนอกดูมีประโยชน์แต่เรียบหรู เหมาะกับทั้งการขับบนทางหลวงและเส้นทางธรรมชาติ เข้ามาภายในความกว้างและการจัดวางภายในของ Toyota Motorhome ปี 2026 ทำให้รู้สึกน่าอยู่และสะดวกสบาย Toyota ให้ความสำคัญกับความสะดวกและการใช้งานทันทีที่เปิดประตูเข้ามา คุณจะพบกับห้องโดยสารที่อบอุ่นและทันสมัย วัสดุคุณภาพสูงพื้นผิวสัมผัสนุ่ม และการใช้พื้นที่อย่างชาญฉลาดพื้นคงทนและสวยงามทนต่อฝุ่นความชื้นและใช้งานระยะยาวพื้นที่นั่งเล่นเปิดโล่งด้วยหน้าต่างพาโนรามาขนาดใหญ่ที่ให้แสงธรรมชาติทำให้พื้นที่ดูสว่างและน่าอยู่ เบาะนั่งสบายและรองรับร่างกายได้ดี มีโซฟาและมุมรับประทานอาหารที่ปรับเป็นเตียงได้ ผ้าหุ้มเบาะดูพรีเมียมและทำความสะอาดง่าย เหมาะกับการเดินทางระยะยาว พื้นที่ครัวเล็กแต่ใช้งานได้จริงมาก มีเคาน์เตอร์ครัวพร้อมเตา2หัว ไมโครเวฟตู้เย็นขนาดพอเหมาะและอ่างล้างจานสแตนเลสตู้และลิ้นชักจัดวางอย่างชาญฉลาด มีพื้นที่เก็บของเยอะโดยไม่รู้สึกอึดอัด ลิ้นชักปิดนุ่มไฟ LED และช่องเสียบไฟอัจฉริยะทำให้การทำอาหารบนรถง่ายและสนุก ไม่ว่าคุณจะทำอาหารเช้าเร็วๆ หรือปรุงอาหารมื้อใหญ่ที่แคมป์ ครัวนี้ตอบโจทย์และเชื่อถือได้ ต่อมาคือพื้นที่นอนจุดเด่นของรถบ้านรุ่นนี้เตียงหลักสบายนุ่มและออกแบบเพื่อการพักผ่อนจริงไม่ใช่แค่การงีบเท่านั้นตู้เก็บของเหนือหัวมีพื้นที่เก็บเสื้อผ้าและสิ่งของส่วนตัว พร้อมพอร์ต USB และไฟอ่านหนังสือในตัวเพิ่มความสะดวกสบายบางแปลนมีเตียงพับหรือเตียง2ชั้น เหมาะกับครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อน ห้องน้ำเล็กแต่จัดเต็มมีทั้งโถสุขภัณฑ์ฝักบัวระบบระบายอากาศและพื้นที่เพียงพอให้เคลื่อนไหว วัสดุทนน้ำและทำความสะอาดง่ายเหมาะกับการใช้งานระยะยาว ด้านเทคโนโลยีและความบันเทิง Toyota Motorhome ปี 2026 ไม่ทำให้ผิดหวังห้องขับด้านหน้ารู้สึกเหมือนรถ SUV สมัยใหม่มากกว่ารถบ้านทั่วไปมีจอแสดงผลดิจิทัลหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบนำทางการเชื่อมต่อบลูทูธและควบคุมด้วยเสียงระบบปรับอากาศมีประสิทธิภาพและปรับง่าย มีพอร์ต USB หลายช่องช่องเสียบ 12V และระบบชาร์จไร้สายแบบเลือกได้ ให้คุณชาร์จอุปกรณ์ได้ตลอดทาง สมรรถนะเป็นอีกจุดเด่น Toyota Motorhome ปี 2026 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมัน อาจเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบหรือไฮบริด ขึ้นอยู่กับตลาดโตโยต้าเน้นความสมดุลระหว่างพลังและความประหยัด ทำให้ขับได้ทั้งทางหลวงทางภูเขา และการเดินทางใกล้อย่างสบายการเร่งความเร็วเรียบเนียนเครื่องยนต์มีกำลังพอสำหรับขึ้นทางชันโดยไม่เหนื่อยเกินไป เกียร์ตอบสนองดีทำให้ผู้ขับใหม่ก็ขับง่าย การควบคุมและความสบายในการขับขี่น่าประทับใจ ระบบช่วงล่างออกแบบมาเพื่อซับแรงกระแทก ทำให้การขับแม้บนพื้นไม่เรียบก็มั่นคงและสบาย พวงมาลัยตอบสนองดีเทคโนโลยีความปลอดภัยและช่วยเหลือผู้ขับขี่ของโตโยต้าเพิ่มความมั่นใจเช่นควบคุมความเร็วอัตโนมัติเตือนออกนอกเลนระบบช่วยอยู่ในเลนเตือนมุมอับสายตาเตือนรถข้ามด้านหลังและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเซ็นเซอร์จอดรถและกล้องมองหลังช่วยให้จอดง่ายขึ้น เรื่องความประหยัดน้ำมันก็เป็นอีกจุดเด่น เทียบกับรถบ้านรุ่นเก่า Toyota Motorhome ปี 2026 ประหยัดขึ้นมากโดยเฉพาะรุ่นไฮบริดลดจำนวนจุดเติมน้ำมันและให้คุณสนุกกับการเดินทางมากขึ้น รุ่นที่ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ช่วยจ่ายไฟระบบในรถ ลดการพึ่งพาไฟภายนอกทำให้ตั้งแคมป์แบบ off-grid สะดวกขึ้น มาถึงเรื่องราคา Toyota Motorhome ปี 2026 อยู่ในกลุ่มพรีเมียมแต่เข้าถึงง่าย ราคาจะแตกต่างตามรุ่นขนาดเครื่องยนต์และฟีเจอร์รุ่นพื้นฐานเริ่มต้นที่ราคาแข่งขัน เหมาะกับผู้ซื้อรถบ้านครั้งแรก รุ่นสูงสุดมาพร้อมฟีเจอร์หรูเทคโนโลยีขั้นสูงระบบพลังงานแสงอาทิตย์และห้องโดยสารตกแต่งพิเศษราคาย่อมสูงขึ้นแต่คุณค่าที่ได้คือความน่าเชื่อถือของโตโยต้าคุณภาพการผลิตความประหยัดและความทนทานในระยะยาวค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาคาดว่าจะสมเหตุสมผล เมื่อเทียบกับแบรนด์ยุโรปหรือรถบ้านหรู โดยรวม Toyota Motorhome ปี 2026 เป็นแพ็กเกจที่สมดุลและชาญฉลาด นอนสบายสำหรับการเดินทางไกลใช้งานได้จริงบนถนนและเชื่อถือได้ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน ไม่ว่าคุณจะวางแผนทริปสุดสัปดาห์ การเดินทางไกลหรือชีวิตแบบ van life เต็มเวลารถบ้านรุ่นนี้ตอบโจทย์ทั้งความสะดวกสบาย สมรรถนะและประสิทธิภาพโตโยต้าสร้างรถบ้านที่ดูทันสมัยน่าเชื่อถือและอยู่สบาย นี่คือรีวิวแบบเต็มของ Toyota Motorhome ปี 2026 ถ้าคุณชอบการรีวิวรถบ้านรถยนต์และยานยนต์แห่งอนาคตอย่าลืมติดตาม A Car Review ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ